ทำความรู้จักกับฮาคิม ซีเย็ค ฮาคิม ซีเย็คเป็นนักฟุตบอลชาวโมร็อกโก เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม ปี 1993 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ถูกโหวตให้ติดทีมยอดเยี่ยมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับฮาคิม ซีเย็คได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่มีทักษะในการเลี้ยงลูกบอล ส่งบอลและเทคนิคส่วนตัวที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก อีกทั้งยังมีทีเด็ดในเรื่องของการเตะลูกฟรีคิกฮาคิม ซีเย็คเริ่มต้นการค้าแข่งกับสโมสร Heerenveen ในปี 2012 ก่อนที่ 2 ปีต่อมาเขาจะมาเซ็นสัญญากับทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่าง Twente และเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเขาเลยทีเดียว เนื่องจากในฤดูกาล 2015-2016 เขาสามารถทำได้ถึง 17 ประตู และ 10 แอสซิสต์ในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์ ก่อนที่ฤดูกาลถัดมาเขาก็ย้ายไปทีมร่วมลีกอีกครั้ง อย่างอาแจกด้วยสัญญาถึง 5 ปีพร้อมค่าตัว 11 ล้านยูโร ปัจจุบันซีเย็คตกลงเข้าร่วมทีมกับสโมสรเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยจะเริ่มลงสนามในฤดูกาล 2020-2021 โดยเชลซีตัดสินใจยอมทุ่มเงินถึง 40 ล้านยูโร พร้อมออปชั่นเสริมให้กับอาแจกในความเป็นจริงแล้วฮาคิม ซีเย็คมีคุณสมบัติที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือโมร็อกโกแต่เขายืนยันที่จะลงเล่นให้กับโมร็อกโก ก่อนที่จะลงรับใช้ทีมชาติในฟุตบอลโลกปี 2018 ซีเย็คกับสโมสร Heerenveen เขาเริ่มเล่นฟุตบอลในปี 2001 เขาลงเล่นให้กับสโมสรเยาวชนอย่าง Academy of Real Donten และ ASV Donten ก่อนที่ในปี 2007 เขาจึงจะย้ายไปศูนย์เยาวชนของ Heerenveen Academy ในวันที่ 2 สิงหาคมปี 2012 ฮาคิม ซีเย็คได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในทีมชุดใหญ่ของสโมสร Heerenveen ในศึกยูโรปาลีกรอบคัดเลือกที่ 3 โดยเจอกับลาปินบูคาเรสต์ก่อนที่จะได้ลงเล่นในลีกอย่างเป็นทางการให้ Heerenveen ในวันที่ 10 กันยายนปี 2012 ต่อมาในฤดูกาล 2013-2014 เป็นฤดูกาลที่ 2 กับ Heerenveen ในฤดูกาลนี้ซีเย็คสามารถทำประตูแรกของเจ้าตัวได้สำเร็จกับ Heerenveen และพาทีมคว้าชัยชนะไปได้ 2-0 ในวันที่ 10 สิงหาคมปี 2013 ก่อนที่จะโชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการจ่าย 2 ประตูให้เพื่อนร่วมทีมในนัดที่พบกับอาแจกพร้อมกับจบด้วยผลเสมอ 3-3 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน แต่ถึงอย่างนั้นในรายการบอลถ้วยของประเทศซีเย็คต้องพา Heerenveen พบกับเอแซอักมาเขาช่วยทีมทำประตูได้ถึง 2 ลูกก่อนที่จะเสมอกันในเวลาจนถึงการดวลจุดโทษและเขาพลาดจุดโทษส่งผลให้ Heerenveen ตกรอบด้วยผลประตูรวม 6-5 สุดท้ายแล้วเขาก็ถึงเวลาเดินทางสู่ความท้าทายใหม่ๆกับสโมสร Twente ซีเย็คย้ายมาร่วมทีมกับ Twente และเป็นกัปตันทีมในเวลาต่อมา เรียกได้ว่านี่เป็นการย้ายทีมในระดับสโมสรอย่างเป็นทางการของฮาคิม ซีเย็ค โดยเขาย้ายเข้าสู่ Twente ในฤดูกาล 2014-2015 โดยได้รับเสื้อหมายเลข 10 เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้สุดยอด โดยเฉพาะในนัดที่เจอกับอักมา โดยทั้งยิงทั้งจ่ายก่อนที่จะจบด้วยสกอร์ 2-2 และที่สำคัญในวันที่ 17 พฤษภาคม ซีเย็คสามารถพาสโมสรใหม่ของเขาอย่าง Twente เอาชนะสโมสรเก่าของตัวเองอย่าง Heerenveen ไปถึง 3-1 โดยเขาเหมาคนเดียว 2 ประตู ฤดูกาลสุดท้ายกับ Twente สำหรับซีเย็คอยู่กับสโมสร Twente เพียง 2 ฤดูกาลเท่านั้น ซึ่งในฤดูกาล 2015-2016 เขาถูกได้รับให้เป็นกัปตันทีมของสโมสร แต่ก็ถูกปลดในช่วงเดือนมกราคมในตลาดหน้าหนาว หลังซีเย็คแสดงความต้องการอยากย้ายทีม รวมถึงแสดงความเห็นที่ไม่ดีต่อสโมสร แต่ก็นับว่าซีเย็คยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ หลังทำได้ถึง 17 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ในวันที่ 30 สิงหาคมปี 2016 สโมสรอาแจกก็ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อว่าเขาได้บรรลุข้อตกลงและสัญญากับฮาคิม ซีเย็คเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยค่าตัว 11 ล้านยูโร หลังจากนั้นเขาก็เริ่มโชว์ฟอร์มออกมา แถมยังสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในแดนกลางของสโมสรได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ในเวลาต่อมาในฤดูกาล 2019-2020 เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองจากผลงานของทีมในชุดเด็กระเบิด ที่มีสตาร์ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างแฟรงกี้เดยอง และมาสไตเดลิกเป็นหัวใจสำคัญของทีมก่อนที่2ดาวดังจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ในซีซั่นต่อมา หลังจากที่2แข้งผู้นำของทีมได้ย้ายออกจากสโมสรไปทำให้ฮาคิม ซีเย็คกลายเป็นหัวใจในแดนกลางของทีม ทั้งที่จากการที่เขาสามารถลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง จึงทำให้หลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่ในทวีปยุโรปให้ความสนใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก ก่อนที่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 เขาจะบรรลุข้อตกลงกับสโมสรเชลซีด้วยค่าตัว 33.3 ล้านปอนด์ นี่ก็เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนของฮาคิม ซีเย็คยังไงถ้าคลิปนี้มีข้อไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ